ต่อนะคะ ทีนี้ จากกราฟ VT เนี่ย สามารถหาได้สองค่าเนาะคือหาความเร่งกับหาความชันได้นะคะ หาความเร่งกับหาความชันได้ ทีนี้ให้เราพิจารณาการหา ความชันของกราฟนะคะ ถ้าเราหาความชันกราฟ VT จะได้ว่าความเร่ง หาได้จาก เดลต้า y เดลต้า v นะคะนี่เดลต้า v ก็คือสูงเนาะเนี่ยหาความชันก็คือทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เดลต้า v ก็คือสูง นะคะซึ่งเดลต้า v ก็เกิดจากการเอาความเร็วปลายลบความเร็วต้นนะคะ จากกราฟเนี่ย เอาค่า v มาลบค่า u ส่วนเดลต้า t นะคะ คือฐานก็คือ t ลบ0นะคะ ก็คือ t ตรงนี้เนาะ ลบ0นะคะ อ่ะเอามาแทนค่า เดลต้า v กับแทนค่าเดลต้า t นะคะเดลต้า v คือ v ลบ u เดลต้า t คือตัว t ตัวเดียว ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นสมการที่หนึ่ง ทำให้เป็นสมการที่หนึ่งเราก็เลยจัดรูปก่อนนะคะ ส่วนมากสมการไม่ค่อยอยู่ในรูปพจน์หารนะคะไป เอา t ไม่ค่อยอยู่ในรูปเอา t ไปหารนะคะ เอา t ไปคูณ เอา t ไปคูณเสร็จปุ๊บจะได้ว่า at นะคะ เท่ากับ v ลบ u นะคะ ทีนี้เราย้าย u <coughs> ย้าย u ย้าย u ที่ลบอยู่เนี่ย ย้ายมาไว้อีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นบวกนะคะ สมการที่หนึ่งจากห้าสมการของเรานะ สมการที่หนึ่งจากห้าสมการของเราเนี่ย เลยได้สมการว่า v เท่ากับ u บวก at นะคะ v เท่ากับ u บวก at อ่ะสมการไหนเป็นสมการที่เท่าไหร่ครูแพมจะใส่กรอบสีม่วงแล้วก็ใส่ตัวเลขไว้นะคะ อันนี้คือสมการที่หนึ่งที่มาของสมการที่หนึ่งเวลาเราใช้เราไปใช้เลยก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะคะ ต่อมาที่มาของสมการที่สอง สมการที่สองเนี่ย เกิดจากการพิจารณาพื้นที่ใต้กราฟ VT เนี่ย อันนี้คือเส้นกราฟนะคะ เดี๋ยวครูแพมทำเส้นกราฟให้มันทึบก่อน เนี่ยคือกราฟของมันเด้อ เนี่ย อันนี้คือเส้นกราฟของมัน เนี่ยเส้นเนี้ย นะคะ ทีนี้พื้นที่ใต้กราฟคือครูแพมระบายสีลงมาเนาะ พื้นที่ใต้กราฟคือการระบายสีใต้เส้นกราฟลงมา ครูระบายมาถึงจุด T นะคะ จะได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟเป็นรูปอะไรคะ เนี่ยระบายม่วงแล้วได้เป็นรูปอะไร รูปยังนี่
สี่เหลี่ยมคางหมู
เออ สี่เหลี่ยมคางหมู ดังนั้นจะได้ว่า พื้นที่ใต้กราฟ เราใช้หาการกระจัดใช่ไหม จะได้ว่าการกระจัดเท่ากับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ1/2นะคะ คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง เนี่ยทีนี้ก็มาดูด้านนี้คือด้านที่ขนานกันใช่ไหม อันนี้สูง v อันนี้สูง u ดังนั้นผลบวกด้านคู่ขนานคือ v บวก u นะคะ ก็มาแทนค่าลงตรงนี้ ส่วนความสูงก็คือ0มาถึง t ตรงนี้ก็คือระยะ t นะคะ แทนค่าเป็น t ทีนี้ทำการจัดรูปสมการใหม่นะคะ จาก1/2เนาะ1/2ที่คูณอยู่เราเอา1เนี่ย คูณเข้าไปนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยคูณ1ก็ได้1อยู่แล้วนะคะ เออไม่ใช่สิ1คูณอะไรก็ได้ค่านั้นอยู่แล้วนะคะ จะได้เป็น u บวก v หาร2คูณ t นะคะ ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นสมการที่2นะคะ ท่องว่าเวลาเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยว่าการกระจัดหาได้จาก u บวก v หาร2คูณ t ต่อมา สมการที่ตั้งแต่สมการที่3ถึงสมการที่5 3ถึง5จะเป็นการเอาสมการที่1แทนค่าลงในสมการที่2เห็นไหม เอาสมการที่1แทนค่าลงในสมการที่2อ่ะมาดูทีละอัน ทีนี้ อันแรกเลยขั้นตอนแรกนะคะ เรายังไม่จัดรูปสมการที่1เราเอาสมการที่1แทนลงไปในสมการที่2ตรงๆเลย สมการที่1ท่องนะ สมการที่1คือ v บวก u เท่ากับ at สมการที่2คือการกระจัดหาได้จาก u บวก v หาร2คูณ t เราเอาสมการนี้แทนลงไปในสมการนี้เลยนะคะ อ่ะจากสมการที่2คือการกระจัดหาได้จาก v บวก u หาร2คูณ t เราสมการที่1แทนลงไป สมการที่1คือ v เท่ากับ u บวก at ใช่ไหมเราแสดงว่าเราต้องแทนค่าลงไปในตรง v นะคะ เนี่ยครูแพมก็เขียนไว้ให้ ทีนี้บรรทัดต่อมาก็คือการแทนค่า แทนค่าลงไปแล้วนะคะ จะได้ว่าฝั่งนี้ไม่ได้ทำอะไรกับมันก็เขียนไปเหมือนเดิมนะ จะได้ว่าการกระจัดเท่ากับ u บวก u นะคะ บวก at หาร2คูณ t ทีนี้เราจะทำการรวมก่อน พจน์เหมือนกันจับมาบวกกันได้นะคะ พจน์เหมือนกันจับมาบวกกันได้ จะได้ว่า u บวก u ได้เป็นกี่ u เอา u มาบวกกัน
สอง
เออ 2u ตรงนี้นะ ไฮไลท์ให้ก่อนเนี่ย ตรงนี้บวก เดี๋ยวเอาอีกสีฟ้าแล้วกัน เนี่ย ไฮไลท์บวกกันเสร็จแล้วปุ๊บจะได้เป็นตัวนี้นะคะ 2u อ่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้ทำอะไรก็เขียนลงไปเหมือนเดิม จะได้เป็น 2u บวก at หาร2นะคะ 2u บวก at หาร2จากนั้น จะจัดรูปไปเรื่อยๆนะคะ จัดรูปไปเรื่อยๆ ก็เอา t คูณเข้า เอา t คูณเข้าไป เวลาคูณเข้าก็คูณกระจายเข้าไป2พจน์ จะได้เป็น 2ut บวก 2at กำลัง2นะคะ หาร2อ่ะ ทีนี้ นะคะ ทีนี้ ในรูปเศษส่วนเนาะ ถ้ามันบวกกัน เราสามารถเขียน ฐานน่ะ ตัวหารน่ะ ยาวๆได้หรือเขียน แยกทีละพจน์ก็ได้นะคะครูแพมก็เลยมาแยกทีละพจน์เพราะว่าทำไมครูแพมถึงแยกทีละพจน์รู้ไหมเพราะว่าครูแพมอยากให้สองมันเกิดการตัดกันได้นะคะอ่ะจะได้ว่าการกระจัดนะคะ เท่ากับ 2 ut หาร 2 บวกกับ 2 at กำลัง 2 2 ตัด 2 ไป ได้สมการที่ 5 เป็นสมการว่าการกระจัดหาได้จาก ut บวก1ส่วน2 at กำลัง 2 อันนี้คือสมการที่ 5 นะคะ สมการที่ 5 เอ้ยสมการที่ 3สมการที่ 3 นะคะ อ่ะต่อนะ ต่อมาแล้วอีก 2 สมการที่มาของอีก 2 สมการ สมการที่ 3 กับสมการที่ 4 จะคล้ายๆกัน เมื่อกี้เราแทนลงไปในที่ v ใช่ไหม คือการแทนค่าเนาะ สมการที่3ถึง5เนี่ย เป็นการเอามาแทนค่าเราแทน v ไปแล้ว ต่อไปเราจะมาแทนที่ u นะคะ แล้วก็เหลือที่แทนที่ t นะคะอ่ะแทนที่ u จะแทนที่ u ได้เราก็ต้องไปจัดรูปสมการที่1ใหม่ก่อนนะคะ จาก v เท่ากับ u บวก at นะคะ v เท่ากับ u บวก at จัดใหม่ เราจะเอามาแทนที่ u เราก็ต้องจัดให้เป็นอยู่ในรูป u นะคะ ย้าย at ที่บวกอยู่ปาลบนะคะ จะได้ว่า u เท่ากับ v ลบ at ให้เป็นสมการที่ i เพื่อที่จะไปแทนค่านะคะ เอาสมการที่ i มาแทนลงในสมการที่2เพราะเราอยากแทนลงตรงนี้นะคะอ่ะจะได้ว่าการกระจัดนะคะ สมการที่2นะการกระจัดหาได้จาก u บวก v หาร2คูณ t นะคะ ทีนี้เอาสมการที่ i ที่เราจัดรูปให้มันอยู่ในรูป u เท่ากับ dot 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 แล้วนะเอามาแทนค่านะคะ ทีนี้ก็เขียนแทนค่าลงไป ฝั่งนี้ไม่ทำอะไรเขียนไว้เหมือนเดิมเลยได้เป็น v ลบ at บวก v หาร2นะคะ คูณ t ทีนี้เหมือนเดิมถ้าเราก่อนที่เราจะทำอะไรกับพจน์เนี้ยก่อนที่จะคูณเข้าหรืออะไร ให้เราดูก่อนว่ามีพจน์เหมือนกันไหมหลังจากที่แทนค่าลงไปแล้วนะ มันมีพจน์เหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามีพจน์เหมือนกันนะคะ ถ้ามีพจน์เหมือนกัน ให้เราพจน์ที่เหมือนกันนะมารวมกันดูตรงนี้นะ ตรงนี้พจน์ที่เหมือนกันครูแพมไฮไลท์แล้วคือพจน์ v กับพจน์ v นะคะ ซึ่งพจน์ v นี่มันบวกกันอยู่ด้วย v บวก v ได้กี่ v อย่างเงี้ย เอา v มาบวกกัน เห็นไหมเอา v มาบวกกัน v บวก v ได้กี่
ได้ 2V ค่ะ
ได้ 2v นะคะ 2v ก็ลบก็ยุบและยุบจากบรรทัดเนี้ย ได้เป็น 2v at ไม่ได้ทำอะไรก็ติดไว้ลบ at นะคะ หาร2คูณ t ทีนี้วิธีการจะเหมือนกันและก็เริ่มบรรทัดต่อมาก็เริ่มเอา t คูณเข้า คูณเข้าปุ๊บคูณเข้านะ คูณเข้าเสร็จแล้วปุ๊บจับหารแยกนะคะ จากที่มันหารรวมทั้งหมดจัดหารแยกทีละพจน์เพื่อที่จะตัดไป จับหารแยกปุ๊บเนี่ยได้เป็น 2 vt หาร 2 แล้วลบกับ at กำลัง 2 หาร 2 นะคะ 2 ตัด 2 ไปได้เป็นสมการที่ 4 ขึ้นมา สมการที่ 4 นะ สมการที่ 4 จะมีค่าเป็นการกระจัดหาได้จาก vt ลบ1ส่วน2 at กำลัง 2 ต่างกันแค่ตรงนี้เอง 3 กับ 4 ต่างกันแค่ตรงนี้เอง ต่างกันแค่ตัวหน้ากับเครื่องหมายบวกลบนะคะ ดูสิดูหลายเป็นนึงนะ ครูครับวันชัยนานะคะมาโรงพยาบาล โอเควันชัยลา ธีรชาญอาจารย์ครับนายธีรชาญศรีนวลอ้ายแบตเหลือ 2% นะครับ แบตเหลือ 2% ตั้งแต่ 9:36 น.อย่างน้อยน่ะ เปิดไมค์บอกก็ดี คือตอนนี้ไม่อยากเช็คให้มัน ครูน่ะไม่อยากเช็คให้มันเป็นคาบสายลาน่ะเพราะว่าถ้ามันลาครั้งหนึ่งเนาะ
ณัฐนิชามาค่ะ
วันชัยล่าบอกว่ามันใช่ทำว่าอย่างวะแป๊บนึงนะ รู้จักความเป็นสิ่งที่สอนไม่ได้จริงๆการรู้จักความเนี่ย วันชัยลานะครับมาโรงพยาบาล ลาป่วยเอา ใครเมื่อกี้ใครนะเมื่อกี้เสียงใครนะ
ณัฐนิชาค่ะ
อานิชา โอเค กรณีเป็นนักเรียนแบบไหน หรือว่าเป็นคนแบบไหนเราถึงจะชอบนะคะหนูลองคิดดูแล้วกันไป ต่อเนาะ ทีนี้สมการที่5นะคะ สมการที่5เมื่อกี้เราแทนลงที่ v แล้วใช่ไหมแทนลงที่ v แทนลงที่ u แล้ว นะคะเหลือยังไม่ได้แทนตรงที่ t นะคะเหลือยังไม่แทนตรงที่ t การที่จะแทนตรงที่ t ได้เราก็ต้องไปจัดรูปสมการที่1ใหม่ก่อนจาก v เท่ากับ u บวก at เนาะ ย้าย u มาลบนะคะย้าย u มาลบนะคะจะได้ว่า v ลบ u เท่ากับ at นะคะ v ลบ u เท่ากับ at นะคะ ทีนี้ จะจัดรูปให้มันมีแต่ t เนาะ a มันคูณกับ t อยู่ เอา a มาหารนะคะจะได้เป็น t เท่ากับ v ลบ u ส่วนด้วย a ให้เป็นสมการที่2เพื่อที่จะเอา t มาแทนค่าลงตรงนี้นะคะ เอา t มาแทนค่าให้เป็นสมการที่ 2i เอาสมการที่ 2i ที่เป็นพจน์ t เนี่ยมาแทนค่าลงในสมการที่2นะคะแทนไป แทนลงไปปุ๊บก่อนพอแทนค่าเสร็จแล้วปุ๊บครูแพมมาจัดรูปใหม่เนาะจาก u บวก v เขียนเป็น v บวก u ก็ได้นะคะคืออันเดียวกันนะคะ อันนี้คือค่า t ที่เอามาแทนค่านะคะ คือ v ลบ u ส่วนด้วย a ต่อนะ เดี๋ยวละจำไว้สิ ทีนี้ทำยังไงต่อล่ะ เอา เวลาคูณกันแล้วก็เอาข้างบนคูณกันนะ เอาข้างล่างคูณกัน เอาตัวที่เป็นเศษคูณกัน เอาตัวที่เป็นส่วนคูณกัน ซึ่งตัวที่เป็น เศษอ่ะ มันติดวงเล็บนะคะ เพราะมีเครื่องหมายบวกลบอยู่นะคะ จะได้เป็น v บวก u คูณกับ v ลบ u ข้างล่างจะได้เป็น 2a ซึ่ง v บวก u กับ v ลบ u ถ้าเราท่องใหม่ในรูปแบบหน้ากับหลังอ่ะ หน้า บวกหลังคูณหน้าลบหลัง เราเรียกว่าเป็นผลต่างกำลังสอง ซึ่งผลต่างกำลังสองอ่ะ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะ เดี๋ยวเด้อหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง คู่หนาลงไปทางนี้มันบังนี่เลยเดี๋ยวนึงนะครับ หน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังเนี่ย มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปย่อได้คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะ ครูแพมก็ให้ v เป็นตัวหน้า ให้ u เป็นตัวหลังนะคะ จะได้ยุบแล้วนะคะ จะได้เป็น v กำลังสองลบ u กำลังสองหารด้วย 2a นะคะ ย้าย 2a มาคูณกับการกระจัด จะได้เป็น 2a การกระจัดเท่ากับ v กำลังสองลบ u กำลังสองย้ายลบ u มาไว้ ด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้เป็น v กำลังสองมีค่าเป็น u กำลังสองบวก 2a การกระจัด นี่คือ5สมการ นี่คือที่มาของมันนะ ที่มาของทั้งหมด5สมการ เวลาครูแพม เวลาเอาไปใช้นะเราต้องจำทั้งหมดทั้งที่มานี้มันมีไหมก็ไม่ได้จำนะคะ แต่ครูอยากให้รู้ว่า5สมการนี้มันมาจากการจัดรูปยังไงบ้างทำไมต้องใช้ตั้ง5สมการล่ะ ก็คือ5สมการนี้มันเกิดจากการจัดรูปเฉยๆนะคะ จัดรูปเฉยๆ ทีนี้เวลาเอาไปใช้ใช้ยังไง มาดูตรงนี้นะ สรุปสมการการเคลื่อนที่ตารางนี้สำคัญมากนะคะ อะไรก็ตามที่ครูแพมใส่ตารางไว้แล้วคือครูสรุปไว้ให้แล้วนะคะ สรุปสมการการเคลื่อนที่ ครูแพมแบ่งออกเป็น2หัวข้อ ถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว อะไรวะถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวจะได้สูตรคำนวณนะคะ v หาได้จากการกระจัดส่วนด้วยเวลาไม่สูตรเดียวค่าความเร็วคงตัว แต่ถ้าเคลื่อนที่แบบมีความเร่งคงตัว มีความเร่งคงตัว หรือความเร็วไม่คงที่ เราจะใช้สูตรคำนวณนะคะ เราเอาทุกตัวมาเรียงกันแล้วนะคะ เราเรียกว่าสูตรสุวัตนะคะอันนี้อ่านว่า สุวัต นะคะ อ่านว่าสุวัตนะคะ สูตรสุวัต ซึ่งจะประกอบด้วยสุวัตเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ สุวัต เกิดจากตัวนี้คือการกระจัดความเร็วต้น ความเร็วปลาย ความเร่งแล้วก็เวลานะคะ มีเกี่ยวกับ5ตัวนี้ได้เป็น5สมการ วิธีใช้คือ สมการที่หนึ่งจะเป็นสมการที่ไม่มีการกระจัดนะคะ สมการที่ไม่มีการกระจัด ถ้าไม่มีการกระจัด สมการที่ใช้จะใช้เป็น v เท่ากับ u บวก at ก็คืออ่านโจทย์แล้ว โจทย์ไม่ได้ให้ โจทย์ไม่มีการกล่าวถึงการกระจัดเลยนะคะ โจทย์กล่าวถึงแค่สี่ตัวแปรนี้นะคะสี่ตัวแปรนี้ เราก็ใช้สูตรนี้ได้เลย ต่อมาสมการที่สองคือสมการไม่มี u นะคะ ไม่มี u จะได้เป็น v การกระจัดหาได้เท่ากับ vt ลบ1ส่วน2 at กำลังสองนะคะ ไม่มี v คือการกระจัดหาได้เป็น ut ลบ1ส่วน2 at กำลังสองไม่มี a จะได้เป็นการกระจัดหาได้จาก v บวก u บวก v ส่วน2คูณ t แล้วก็ไม่มี t คือใช้สมการเป็น v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 a การกระจัดนะคะ อันนี้คือต้องท่องให้ได้ ท่องให้ได้ ซึ่งอันเนี้ย เราจะรู้ได้ไงว่าต้องใช้สมการไหนก็คือต้องอ่านโจทย์ก่อน อ่านโจทย์ขีดตัวแปรนะคะ อ่านโจทย์ขีดตัวแปรออกมา แล้วค่อยมาเปิดเลือกว่าจะใช้สมการไหนนะคะ อ่านแล้วไม่มีอะไรล่ะ ถ้าไม่มีตัวไหนก็ตามที่ในนี้ไม่มีการกระจัดไม่มี u ไม่มี v ไม่มี a ให้ใช้สมการต่อไปนี้นะคะ ให้ใช้สมการต่อไปนี้ เป็นประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ครูแพมบอกว่าต้องท่องให้ได้นะคะ ในช่วงนี้ในการเรียนเรื่องนี้สักหนึ่งเดือนน่ะครูแพมแนะนำให้ไป save รูปที่เกี่ยวกับสมการสุวัตนะคะ ถ้าไปดูในอินเทอร์เน็ตมันอาจจะไม่ใช่ delta x เนาะ มันอาจจะเป็นหลักสูตรเดิมมันอาจจะใช้เป็นตัว S อยู่ S U V A T อย่างเงี้ย นะคะ ซึ่งมันก็คือการกระจัดแหละ <coughs> วิธีใช้ก็คือให้ไปทำแบบทำ background อ่ะ เอาไปทำ background โทรศัพท์ไว้ เปิดเลยไงก็ให้มันเห็นน่ะ สักเดือนหนึ่งให้มันจำให้ได้นะคะ ถ้าท่องได้มันจะมีประโยชน์มาก ทีนี้ครูแพมกลัวหนูจำไม่ได้ว่าอะไรคืออะไรบ้างแพมก็เขียนความหมายไว้ข้างใน ซึ่งอันเนี้ยก็เรียนมาตั้งแต่ต้นเทอมแล้วนะคะดูดิเรียนมาตั้งแต่ต้นเทอมต้นเดือนกรกฎาว่าอะไรคืออะไรนะคะ ประมาณนี้ ไปนะคะวิธีการใช้ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนหนึ่งข้อ อันดับแรกอ่านโจทย์ อ่านโจทย์แล้วให้ดูว่าจากบริบทโจทย์เป็นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว หรือว่าเป็นเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนะคะ โจทย์ให้ค่าอะไรมาแล้วโจทย์ถามหาค่าอะไรนะคะ ให้ดูประมาณนี้ อ่านโจทย์ โจทย์ให้ค่าอะไรมา โจทย์ถามหาค่าอะไรนะคะ วิธีทำเนาะครูแพมจะพาทำไปเลยแล้วกันมันจะหมดเวลาแล้วนะคะ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร่งคงตัว ความเร่งคงตัว แสดงว่าใช้สมการที่เกี่ยวกับความเร่งคงตัวจะมีทั้งหมด5สมการนะคะ เราเรียกว่าสมการสุวัตนะคะความเร่งคงตัว 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองโดยมีความเร็วต้น 2 เมตรต่อวินาทีในทิศทางเดียวกันกับความเร่ง จงหาความเร็วของวัตถุเมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาที หมายความว่า วัตถุมีความเร่งคงตัวจากนั้นขีดสิ่งที่โจทย์ให้เนาะ โจทย์ให้อะไรมาบ้างขีดนะคะ อะไรที่เป็นบริบทเกี่ยวกับ ข้อความสำคัญเช่นทิศเดียวกันกับความเร่งความเร่งคงตัวก็ใช้อีกสีหนึ่งขีด โจทย์ให้เวลามา ครูแพมถาม ความเร่งเราจะเขียนอะไรกำกับไว้ข้างบนความเร่งดีความเร่งใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ตัว A
ตัว A เราก็เขียนเป็นขีดเสร็จแล้วใช่ไหม A เท่ากับ4เมตรต่อวินาทีกำลังสองเขียนไปมันจะได้แทนค่าง่าย ต่อมาความเร็วต้นใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอะไรคะ
ยูค่ะ
U ก็เขียนข้างบนว่า U เท่ากับ2เมตรต่อวินาที จากนั้นเวลาใช้สัญลักษณ์เป็นตัวอะไร
ตัว T ค่ะ
ตัว t คือ10ทีนี้ครูแพมถามเนี่ย
เหรอ
สิ่งที่โจทย์ถามหาโจทย์ให้หาความเร็วที่เวลาผ่านไป10วินาทีนี้โจทย์ถามหาความเร็วอะไรคะ
ความเร็วปลายค่ะ
โจทย์ถามหาความเร็วปลายก็คือ v เท่ากับเท่าไหร่ ก็ใส่สัญลักษณ์สิ่งที่โจทย์ถามหาเป็น v เท่ากับอะไรเอ่ยนะคะ ทีนี้ ในเรื่องนี้ทุกปริมาณมันเป็นปริมาณเวกเตอร์หมดดังนั้นการแทนค่ามันขึ้นอยู่กับทิศทางนะคะ ซึ่งทิศทางความเร่งกับทิศทาง u สัมพันธ์กันมากถ้าความเร่งมีทิศทางเดียวกันกับ u เราจะใช้ค่าความเร่งเป็นบวกนะคะแต่ถ้าความเร่งมันสวนทางกันกับ u เราจะใช้ความเร่งเป็นลบนะคะ ก็คือง่ายๆก็คือบิดมอเตอร์หมายความว่าถ้าบิดมอเตอร์ไซค์ไปแล้วบิดไปข้างหน้าเพิ่ม ความเร็วมันก็เพิ่มนะคะเราก็เลยใช้ค่าเป็นบวกแต่ถ้า ความเร่งกับ u มันสวนทางกันก็คือเช่นกรณีขับรถไปดีๆแล้วเหยียบเบรกนะคะ ทำให้ลดความเร็วช้าลงดังนั้นเราจะแทนค่า a เป็นลบเด้อ มันคนละอันกันอ่ะ เดี๋ยวมันจะเจออยู่ในจุดข้อต่อไปอยู่นะคะซึ่งไว้เรียนครั้งหน้าแล้วกัน อันนี้เอาอันนี้ก่อนมอเตอร์ไซค์ ปึ๊บ อย่างนี้เนาะ ขับไปข้างหน้าด้วยความเร่งคงตัวก็ใส่ลูกศรแทนทิศทางการเคลื่อนที่ของมัน A เท่ากับ4เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ โดยมีความเร็วต้นคือ u เท่ากับ2เมตรต่อวินาที อันนี้คือทิศทางสองอันนี้มันทิศทางเดียวกันเราก็เลยให้ค่าเป็นบวกนะคะ เป็นประมาณนี้ ทีนี้เขาถามหาเมื่อเวลาผ่านไป10วินาที มอเตอร์ไซค์คันนี้จะมีความเร็วเท่าไหร่นะคะ ผมบอกเอา ต่อเส้นถนนมา อันนี้ก็คือครูแพมก็จะขีดแทนช่วงเวลาเนาะ T เท่ากับ10วินาที โจทย์ที่ตำแหน่งเนี้ย ความเร็วมันเป็นเท่าไหร่นะคะ ความเร็วเป็นเท่าไหร่ วิธีทำ โจทย์ถามหาความเร็วปลายก็ขึ้นก่อนว่า จากโจทย์เราทราบค่าอะไรบ้างคะ
ความเร็วต้น
ความเร็วต้นทราบค่าอะไรอีก
ความเร่ง
ความเร่งอะไรอีก
เวลา
เวลา แล้วโจทย์ถามหาอะไร ให้หาค่าอะไร
ความเร็วปลาย
ให้หาความเร็วปลายหนูจะสังเกตเห็นว่า เอ้า มันไม่มีการกล่าวถึงอะไรเนี่ย ไม่มีการกล่าวถึงอะไรเลย ในสุวัตมี
วี
ดูนะ ในสุวัต วิธีการใช้นะ เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความ เร่งคงตัว เนี่ย ความเร่งคงตัวมันต้องใช้สุวัต สุวัตเขียนเบิ่งกึ่งสุ วัต ใน5ตัวเนี้ย มันไม่มีการกล่าวถึงตัวไหนเลย ไม่มีการถามหา ไม่มีการพูดถึง ไม่มีการให้มา คือตัวไหน
การกระจัด
ไม่มีการพูดถึงการกระจัด วิธีเลือกสูตรก็คือว่า ถ้ามันไม่มีอะไรให้ใช้สูตรนั้น ก็คือใน5อันเนี้ย ไม่มีการพูดถึงการกระจัดเลยว่ะ ถ้าไม่มีการพูดถึงการกระจัดเลย ก็ให้เราใช้สูตรที่มันไม่มีการกระจัด นะคะ ก็เปิดไปดูตารางซิสูตรที่ไม่มีการกระจัดใช้สูตรอะไร ไปดูตาราง
วี ยูบวก
V จะใช้สูตรเป็น v เท่ากับ u บวก at เพราะว่า อันนี้เรียกว่าสูตรสุวัต การพิจารณาการใช้สูตรคืออ่านโจทย์ เขียนตัวแปรออกมาให้หมดแล้ว ไม่มีตัวแปรอะไรใช้สูตรนั้นนะคะ ก็ไปดูตารางมีทั้งหมด5สูตร โอเค ใช้สูตรเป็น v เท่ากับ u บวก at จากนั้นก็แทนค่าค่ะนักเรียนแทนค่า v ไม่ทราบติดไว้ u แทนค่าเป็นเท่าไหร่คะ
40 เมตร
มันคือ40 เมตรละ u ความเร็วต้น
2 เมตรต่อวินาทีค่ะ
2 เมตรต่อวินาที บวกกับ a คือแทนค่าเป็น
4 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง
4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแทนค่า t เป็นเท่าไหร่คะ
10 วิ
10 อ่ะไหนลองคิดเลขออกมาซิมันจะต้องได้คำตอบเป็นเท่าไหร่เนี่ย
2 บวก 40
ตอบ
42 เมตรต่อวินาที
42 เมตร อ๋อผู้ฝ้ายเขียนแบบนี้ยาเด้อยาเด้อยาเด้อเบอร์42 เมตรต่อวินาทีเขาเขียนตอบได้เลยค่ะตอบ ความเร็ว เมื่อเวลา ผ่านไป 10 วินาที มีค่า 42 เมตร ต่อ วินาที เป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็น่าจะได้ทำถึงข้อนี้แหละ นะ โอเค อ่ะ วันนี้น่าจะถึงข้อนี้นะคะทีนี้มันเหลืออีกข้อหนึ่งใช่ไหมให้หนูไปลองอ่านโจทย์มาเนาะแล้วขีดตัวแปรนะคะแล้วลองใช้ดินสอเอาดินสอนะวาดรูปสถานการณ์ออกมาว่า ข้อนี้ควรทำยังไงนะคะสถานการณ์ในข้อนี้ควรเป็นยังไง เนาะไปลองหาดูมานะคะ มีใครเข้ามาเพิ่มไหมคะ ไม่มีเนาะ เปิดกล้องขึ้นมาค่ะทีนี้ ขอถ่ายรูปรายงานการสอนหน่อยนักเรียนที่น่ารัก เราไม่เป็นไรนะคะเรา นักเรียน สู้